สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Why Channel Channel ที่เต็มไปด้วยคำถามว่าทำไม ทำไม แล้วก็ทำไม นะครับ ซึ่งเรามีคำตอบให้สำหรับคำถามวันนี้เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องปวดหลังนะครับคำถามก็คือทำไมควรให้ความสนใจกับอาการปวดหลังนะครับ เรามาดูแบบ วิธี ดูคร่าวๆว่ามันน่าจะเกิดจากอะไร เราจะแบ่งหลังความยาวของหลังเราเนี่ยออกเป็น3ส่วนนะครับ1/3บน1/3กลาง แล้วก็1/3ล่าง ส่วนใหญ่จะปวดที่1/3ล่าง โดยเฉพาะในคนที่อายุเกิน50ปีขึ้นไปนะครับทีนี้มาดูว่าอะไรบ้างที่มันน่าจะเป็นสาเหตุ เอาปวดหลังช่วง1/3ล่างนะครับ ส่วนใหญ่ในคนที่อายุ50ปีขึ้นไป มันก็มักจะเกิดจากความอ่อนแอของกล้ามเนื้อ ความอ่อนแอของกล้ามเนื้อหลังทำให้มีอาการปวดหลังเมื่อใช้งานไปเนี่ยกล้ามเนื้อที่อ่อนแอมันก็ต้องออกแรงมากเป็นพิเศษ เพื่อให้ใช้งานได้เหมือนเดิม มันก็จะเกิดอาการปวดอาการล้า พวกนี้ก็ไม่ได้มีอันตรายอะไร แต่วิธีจะทำให้หายขาดก็คือต้องฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหลังนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งก็คือสาเหตุจากการมีอุบัติเหตุที่หลังอาจจะเอี้ยวตัวรุนแรง นอนผิดท่าหรือนอนในที่นอนที่ไม่สบายก็อาจจะทำให้เกิดอาการปวดหลังได้ กลุ่มนี้ก็ไม่มีอะไรร้ายแรงเช่นกันนะครับ ก็อาจจะทายานวดไปประคบร้อนไปก็จะดีขึ้น แต่อาการที่พึงระวังก็คือ ถ้ามีอาการปวดหลัง แล้วมีอาการเสียวแป๊บไปที่ขา ข้างใดข้างหนึ่ง จะเป็นเวลาที่ยืนหรือเวลาที่โน้มตัวไปข้างหน้าแล้วเสียวแป๊บไปที่ปลายเท้านะครับ เสียวแป๊บไปที่ขา อันนี้ให้สงสัยว่าจะมีการเลื่อนของหมอนรองกระดูกสันหลัง ควรไปพบแพทย์นะครับ อันนี้ เพราะว่ามันคงไม่หายเองได้ละ มันเป็นเยอะต้องให้แพทย์ดูแลรักษานะครับ โดยเฉพาะในคนที่ไปยกของหนักๆมาหรือทำงานเกี่ยวกับการยกของมากๆเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิด หมอนรองกระดูกเลื่อนไปกดเส้นประสาทนะครับ มีอาการปวดหลังอีกอย่างหนึ่งที่มักจะเป็นข้างใดข้างหนึ่ง ไม่ปวดตรงกลาง ปวดไปด้านข้างๆ1/3ล่างเนี่ยนะครับของหลังปวดไปข้างๆ ปวดรุนแรงมาก ปวดพักหนึ่งแล้วอาจจะเบาลง แล้วก็อาจจะปวดอีกพักหนึ่งแล้วก็เบาลง อาจจะมีอาการ ที่ผิดปกติของทางเดินปัสสาวะด้วย เช่นอาจจะมีปัสสาวะมีเลือดปนหรือมีสีเหมือนน้ำล้างเนื้อ จางๆนะครับ อันนี้สาเหตุ อาจจะมาจากมีนิ่วที่ท่อไต ถ้าเป็นปวดลักษณะนี้ ก็ควรไปพบแพทย์เพื่อทำการวินิจฉัยและรักษานะครับ ทีนี้อาการปวดหลังช่วงที่2คือช่วง1/3กลางของหลัง ส่วนใหญ่มักจะปวดไปข้างใดข้างหนึ่ง ไม่ปวดตรงกลาง มักจะมีความผิดปกติในระบบปัสสาวะร่วมด้วย เช่นอาจจะมีปัสสาวะขุ่น อาจจะมีไข้สูง มีอาการคลื่นไส้อาเจียน อันนี้ให้สงสัยว่า จะมีการอักเสบของไตนะครับ อันนี้ก็ต้องไปพบแพทย์เหมือนกันเพื่อทำการวินิจฉัยรักษาตามสาเหตุนั้นๆ ส่วนการปวดหลังช่วงบน 1/3 บนของหลัง กลุ่มนี้มักจะมีอาการปวดไหล่ ร่วมด้วย นะครับ ปวดไปถึงต้นคอ ส่วนใหญ่พวกนี้เราจะพบว่าเกิดจากการใช้งาน แล้วก็มักจะเป็นการนั่งจ้องคอมพิวเตอร์ทำงานคอมพิวเตอร์นานๆ หรือทำในท่าที่ไม่เหมาะสม ก็จะเกิดอาการปวดหลัง กลุ่มนี้ก็ ไม่รุนแรง แต่ว่า ต้องพยายาม มีช่วงพัก เวลาที่ทำคอมพิวเตอร์ควรจะหาช่วงพักผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็ควรจะนั่งในท่าที่ถูกต้องก็จะไม่กลับมาเป็นอีกนะครับ อันนี้ก็เป็น สาเหตุ คร่าวๆเกี่ยวกับการปวดหลังที่พบบ่อยนะครับ ลองดูว่าถ้าเกิดเราปวดหลังเราปวดช่วงไหนของหลัง ลักษณะปวดเป็นอย่างไร แล้วถ้า มันปวดในลักษณะที่บอกว่าดูว่าจะมี อันตรายมาก หรือว่าเป็นโรคที่เราไม่น่าจะดูแลตัวเองได้ ไม่ใช่ทายาก็หาย ควรไปพบแพทย์เพื่อทำการวินิจฉัยหาสาเหตุที่ถูกต้องนะครับ เอาวันนี้ก็จบ การตอบคำถามแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม Y Channel ของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
ใจฉันก็บอกว่ารัก ใจเธอก็บอกว่ารัก แล้วพักใจไว้ก่อน แล้วเรารออะไร แล้วที่ฉันรอ แล้วที่เรารักกัน จะลงเอยกันยังไง ของหัวใจสองเรา รัก มานาน แล้วรอ อะไร หรือเธอรอใคร ฉันชักหวั่นใจ